เจ๊เอ๋เปิดโหมดเครื่องด่า นายกเมธาถึงกับไปไม่เป็น
ขายอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหรอเนี่ยอะไรอ่ะฮะชูชีมั้งไม่เห็นเหรอว่ามันเป็นผลไม้เนี่ยแสดงว่าไม่เคยเดินไงบอกแล้วเนี่ยเดินไม่เป็นหรอกไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรจะรู้ได้ยังไงหรือว่าต้องนั่งโต๊ะรอเข้าปากอย่างเดียวไม่เห็นเหรอเนี่ยเป็นมะม่วงอันนี้มะม่วงภาษาอังกฤษเขาเรียก mango
แล้วขายยังไงจ๊ะ
เอาเงินมาแล้วของไปทำไมไม่รู้เหรอเลือกกินแต่ฟรีเนี่ยคนเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาก็เข้าไม่ได้นะมันยืนเกะกะไม่ใช่ว่าจะขายของดีนะลงมาเนี่ย
ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆ
ทำไมเย็นเพื่อเย็นเมื่อไหร่
โกรธใครมาเนี้ย
ไม่ได้โกรธใครมาเอาอะไรไม่ต้องพูดเยอะ10,000อะเมื่อไหร่จะให้ นี่จะพูดอย่างเดียวพูดจางพูดทำไม่ได้แกจะเหมาจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำอะไรได้บ้างยืนคันเป็นไรคันไม่ได้อาบน้ำเหรอสังคังเหรอใช้งานเยอะหรือยังไง
ไอ้ต้อยมึงพาใครมาไอ้เหี้ย
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 เครื่องด่าตัวแม่พร้อมทำงาน
มือตัวดีน้ำก็ไม่ค่อยอยากจะอาบสูงสิงจังเลยเข้าใกล้จัง
ถ้าผมใส่สูทนะครับ
ใส่สูทแต่น้ำไม่อาบไงมันสกปรกค่ะมันสกปรก
ไปที่ออกไปเขาเคลียร์ที่
ไม่ต้องพูดนี่อีกตัวหนึ่งนี่ก็อยู่แต่ละอาบอบนวดรู้ไปหมดว่าอาบอบนวดตรงไหนมีอะไรยังไงนวดจังกับเนี่ยนวดจังนวดเข้าไป
เจ๊
ฮะ
เขาเรียกกระปู